อิ๋ว ไปร้านกาแฟกัน เดี๋ยวเราจะไปร้านกาแฟกันนะคะ วันนี้น่าจะถึงร้านกาแฟอยู่ เอาแล้วนะคะ เราก็กำลังจะเดินทางกันแล้วนะ ไปร้านกาแฟวันนี้น่าจะได้ไปนะ ถ้ายายอิ๋วไม่แวะข้างทางก่อน
เก็บกระถิน
อืมกินแบบเด็กๆ อืม เอาเต็ม อร่อยมาก
ออนไลน์อีกครั้งและอัปเดตเวลาที่จะถึงแล้ว
อืมถือ มือถือกล้องอยู่ถือช่วยถือหน่อย กูหูกูหาช่วยถือหน่อย หาแล้วกูกิน กูแดก อ่ะตอนนี้นะคะ พี่เอสบีนะคะ มาที่ร้านกาแฟรถเหลือง รถเก๋งเหลืองนะคะ <laughs> ม่อนแม่ตอน ร้านกาแฟ อ่ะ ร้านนี้เขาปลูกกาแฟเอง เขาปลูกกาแฟเองอะมาแล้วนะเจ้าของร้านเขากำลังทำ อ่ะเจ้าของร้านชื่ออะไรคะ
ต้อมครับ
ต้อม
ครับ
น้องต้อมนะคะ น้องต้อมเขาปลูกกาแฟเอง มีสวนกาแฟอยู่ที่เทพเสด็จนะคะ อ่าก็จะมาชง กาแฟแบบ แบบปั่นมือใช่ไหมอย่างเงี้ย
ครับกาแฟสด
กาแฟสด
ครับมือโมกาพอต
อ๋อ กาแฟสด แล้วก็เป็นร้านเล็กๆ อันนี้ อันนี้ อันนี้คือสูตร อันนี้อะไร อันนี้อันนี้อะไร
อะไรนะครับ
คาปูเหรอ
ครับคาปูกับลาเต้
พี่จะทำให้พี่อ่ะ โอเค นี่จะทำคาปูแล้วนะ ร้านจัดง่ายๆ เนี่ยแค่นี้ก็ทำได้แล้วนะคะสำหรับอาชีพที่แบบว่างานอดิเรก มีโต๊ะนั่งอยู่ตัว เดี๋ยวดูน้องเขาชงนะคะ เจ้าของสวนกาแฟ แล้วอันนี้คือใครเนี่ย นี่คือใคร หมูใช่ไหม <laughs> หมูไปนั่งตรงนู้น หมูไปนั่งตรงนู้นเลย
หมูกินหมูด้วย
<laughs> เราจะนั่งตรงนี้ <laughs> อันนี้นะถั่วเนี่ย ถั่วเนี่ยไปซื้อมาเนี่ยอร่อยมากเลยอ่ะ
ถั่วดิน
อืม อร่อยมากเลย
ป้าแกต้มอร่อย
เราก็จะมานั่งร้านกาแฟของเราตรงนี้นะ เออ เห็นไหม เดินผ่านมาเจอร้าน ข้าวย่างคอหมูย่างน่ากินมากเลย เดี๋ยวเอาคอหมูย่างหนึ่งชุดนะคะ ชุดละ ชุดละ
ขีดละสามสิบห้าบาท
ขีดละสามสิบห้าบาท
ขีดร้อย
ขีดละสามสิบห้า
สามขีดร้อย
เอาสองขีด
สองขีด
ง่ายง่าย
น่ากิน